สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดู สวนเกษตรผสมผสานงานโมเดล ที่ผมทำไว้ นานแล้วครับทำไว้หลายปีแล้วประมาณสัก เกือบ7 ปีแล้วครับ มีสระมีสวน แต่ก็ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 100% ก็ประมาณสักเหลือสัก 60% นี่แหละครับ มะม่วงก็ตายจะหมดแล้วครับพอดีมีคนเอาควายมาเลี้ยงในสวน ทำไว้ ผูกเปนอนเล่นครับ ร่มรื่น ส่วนนี้ก็ไม่มีรายได้หรอกครับไม่มีรายได้อะไรเข้ามาเลย แต่ก็ได้ความสบายใจ ได้ปลูกครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ตรงนี้ก็สระครับปลาเต็มสระเลยครับนี่ ปลาธรรมชาติมันไหลเข้ามา จะไปดูครับ เริ่มจากมุมนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นสระครับนี่เป็นสระเก่าครับสระที่ว่าปู่ย่าขุดไว้ แต่ก็ไม่เคยปล่อยปลานะครับสระนี้ปลาธรรมชาติครับ มันไหลเข้ามา ช่วงหน้าน้ำ ก็มีฝรั่งมีหน่อไม้ครับปลูกไว้ นู่นก็ต้นมะขวิด เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับผลไม้โบราณ ลูกเต็มต้นเลยครับมะขวิด ตำบลนี้ก็น่าจะเหลืออยู่ต้นเดียวนี่แหละครับอนุรักษ์ไว้ ก็มีหน่อไม้กินครับช่วงหน้าฝน เหลืออยู่2 กอ ตอนปลูกก็ปลูกไว้หลายกออยู่ครับแต่มันตายหมด นี่ก็ต้นตะขบ ส่วนนี้ก็มากอกน้ำนะครับ ยังไม่ได้กินลูกครับหลายปีแล้ว เป็นบ้านปู่บ้านย่าครับ ไม่มีคนอยู่หรอกครับ ผุพังไปตามกาลเวลา เดี๋ยวพาไปดูสวนมะม่วงครับที่ผมปลูกไว้ ปลาในสระนี้เยอะนะครับไม่เคยวิทย์เลยครับ แต่ก็มาวานแหปักเบ็ดบ้างครับเป็นบางที นี่ครับป่ามะม่วง เป็นพวกแก้วขมิ้นกับเขียวเสวยครับหลักๆ เหลือไม่กี่ต้นแล้วครับ แต่เมื่อก่อนก็ใส่ไว้เต็มแล้วมันตาย ตายบ้างรอดบ้าง ประมาณ5 ปีได้แล้วครับสวนนี้ เหลือแค่นี้แหละครับ แล้วก็มะพร้าว3 ต้น บางต้นก็โตบางต้นก็แกน นี่ก็ต้นหว้ากับต้นมะนาวครับ มีอินทผลัมต้นหนึ่งครับ แต่ไม่เคยติดลูกเลย เพราะมันมีแค่ต้นเดียวมันไม่มีคู่ เป็นงานโมเดลที่ผมทำไว้ครับ ก็ถือว่าสำเร็จครับ เพราะมันก็เหลือหลายต้นอยู่ นี่ก็ต้นน้อยหน่าต้นมะม่วงต้นกล้วยครับฝั่งนู้น แล้วเลาะคลอง ส่วนหน้าบ้านนั้นก็จะเป็นต้นไม้ของ ในหลวงร.10ครับ ผมก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกันจำชื่อไม่ได้ครับพอดีทางอบต.เขาให้มาครับ ให้มาปลูก เมื่อก่อนเขาปลูกกันสองข้างทางเลยนะครับแต่รอดเฉพาะตรงที่ผมปลูกนี่แหละครับ เดี๋ยวพาไปชมครับเพื่อนๆ นี่ครับหน้าบ้าน ต้นไม้พระราชทาน เหลืออยู่ประมาณสัก20 กว่าต้นนี่แหละครับ เป็นงานโมเดลไร่นาสวนผสมครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ ตามอย่างที่พระองค์ท่าน พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 สอนครับ ทำอย่างเดียวครับสำเร็จไม่สำเร็จก็ช่างมัน โอเคครับเพื่อนๆยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาถึงขนาดนี้ยังไงก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไป ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่นี้นะครับ ก็พาเพื่อนๆไปดูสวน นี่คือสิ่งหนึ่งที่ภูมิใจครับต้นมะขวิด ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมกัน ถ้าเข้ามารับชมแล้วยังไงก็ช่วยกดไลค์ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ